สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์เจริญศิลป์นะครับ วันนี้ทีมงานเราไปไหนครับ
โอ้เพชรเติมเงิน
วันนี้เราทีมงานมาชัยภูมิครับ
ครับ มาแต่นักดนตรี
มารับรถ
มารับรถครับไปออกงานวันที่ 22ก่อน
แม่มันมี 20 50 ร้อยร้อยไปเลย
ถ้าได้แล้ว100%นะครับจะ
บอมันต้องเติม20บอเติม50 บอ
เอาไป ให้มันแล้วงานครับของานคือ
ก็เป็น 70
ได้รับตบปากรับคำทั้ง FC ไปแล้วนะยังว่าสิเอารถแห่ไปเปิดโตนะ
50ไปครับ
มันบ่แล้วก็ต้องเอาไปครับ
0
สีครับ เหลือสีครับ ตกแต่งภายในนิดหน่อย ทีมงานก็กำลังต่อแถวกันกดเงินอยู่ครับ
9 0 8
ซับจาง ตอนนี้อยู่ไสนี่ โคก โพชัย อยู่ปตทโคกโพชัยครับ เป็นไงจัดจอดคือซองคักซองแน่เถอะนะ
นิดหน่อยไอ้นิดหน่อยอยาก
<laughs> ยันบ่ออกดิ
นิดหน่อยโทษ
อันนี้ยังนี่พ่อกับลูกให้ยังกันเนี่ย
เติมเงิน
เติมเงินโทรศัพท์
เงิน
นี่ครับ ตัวละครลับของเฮาเปิดเผยแล้วครับ คืออาจารย์ที่ครับ
เรียบร้อย
ไปฮับอยู่บ้านมาเลยได้เนี่ย
ตัวนี้มันมีทอนเนี่ยโว้ย
<laughs>
มาได้
คลิปนี้ก็เสียบ่ยาวปานใดครับ ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ
30 บาทเนี่ย
จอดอยู่ปั๊มน้ำมันมาแวะซื้อน้ำซื้อท่ากันกินครับ ไปฮอดพุ่นก็สิได้ไปนอนรีสอร์ทก่อนมื้อเช้าก็สิได้เข้าไปหาอาจารย์สร้าง ไป sound check แล้ว ไปเบิ่งระบบ sound check ป๋าเฮา ตัวละครลับเปิดเผยแล้วครับ <laughs> อาจารย์ที่ครับอาจารย์ที่
ครับ
อาจารย์ที่มือมีจอมขมังเวท พูดครับ ทีมงานก็อยู่ในเซเว่น วันนี้ก็เหลือเดินทางอีกประมาณ100โลอยู่ครับ เราเดินทางมาจากยโสประมาณ300กว่าโลครับ ขึ้นนี่อีกยาวไกลครับ FC ทั้งหลาย แวะเซเว่นกัน เดี๋ยวหาไปเบิ่งในเซเว่นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมงานซื้อหยังกินกัน อาจารย์ปื้มได้ยัง
เอา
ฮะ
มาซื้อทำได้หนักแอร์ซื้อ
ยังตากแอร์ซื้อหนาววันนี้นะ อาจารย์จอดเอาอะไรอะไร เฮ้ย กินยังกันเนี่ย ฮะขนมขบเคี้ยวป่ะ
เรียกว่า ขอรายการหน่อยนะ
เอาเอา
กดชนะว่าเขาว่าต้องอันนี้โซ่นะ ขอรายการเหรอเอาบังไว้ครับ
เอารายการละ อ๋อ
ตัวครับ
บ่มีข้อสปอนเซอร์ครับ อันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆครับ
มีขนมโฮมมี่ด้วยไหน
โฮมมี่ จานปื้มอยากกินโฮมมี่วะ โฮมมี่ มีบ่ซุมื้อนี่ กินยังดีวะ
โฮมมี่
คอแห้งต้องกินอิชิตัน โออิชิสนับ อาจจะมึนหัวกล่องเลยนะครับ
โถ่เอ้ย แจนที่อีกแล้วแจนที่อีกแล้วนี่
ฮะจานที่อีกแล้ว
แจนที่อีกแล้วครับ
ที่กลายมาเป็นตัวคอนเทนต์ได้เนี่ยจานที่
แจนที่อีกแล้วครับ
ตัวห้า
ตัวห้ามาแล้ว ร่วมครบแก่งแล้วครับ ตัวละครลับเปิดเผย
เขามายืนยังกันด้วย
ว่ารู้เขาไปยืนออยังกันเนี่ย
ออดิชั่น
ออดิชั่น กินยังดีวะ นี่ครับเอา
คือกันได้
ภาพบรรยากาศ
ยังดี
ในเบิ่งคลิปสั้นๆครับคลิปนี้ก็สิประมาณ4นาทีเท่านั้นล่ะ มื้ออื่นจังสิถ่ายคลิปยาวๆให้เบิ่งกะอันนี้
ไม่จัดเปิดโผล่เนี่ยเหรอ
เดินทางกันมาแต่นักดนตรีครับอาจารย์เชิญกับบ่ได้มานำครับเพราะว่าเรา บ่
จัดเปิดมาเลยส่งสีอันพร้อมกันเลย
ฮะ ผสม4 อันเลยบ่
เอาแล้วดิ
ต้องเติมน้ำแข็งอ่ะ
หนากล้องหนากล้องเอาแล้ว
ผสม4น้ำเลยนะ อาจารย์ปื้มสาวหน่อยครับ
จัดหน่อยไม่ใช่หรอ
อาจารย์ปื้มสาวหน่อย
โอ้เจ็บปวดด้วยเว้ย
กินยังดีครับ คิดบ่ออก ครับตอนนี้ทีมงานเขาก็ได้เสบียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซาลาเปาครับผมกินซาลาเปา จานที่ได้ยังอ่ะ
โอ้โหครับ
ในโคกวะ โอ้กินกันง่ายๆครับ ทีมงานก็ทยอยขึ้นรถกันแล้ว รอสองสิง โคกโพชัยนะครับโคกโพชัยใกล้ฮอดแล้วครับใกล้แล้วฮอดแล้ว อีกจักโลอีกจักโล อีกจักโลเนี่ย อีกจักโล
80 กว่าโล
80 กว่าโลใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เราก็จะไปนอนชัยภูมิครับมื้อนี้ นอนชัยภูมิกัน เมื่อแล้วครับเงิน <laughs> จานเนกบ่ทันออกมาอยู่หุ่นน่ะ ซื้อยังคักแน่เนี่ย
เอาแล้วนะ
โอ้ซื้อโดนโพด บรรยากาศการเดินทางของทีมงานครับคุณของกันที่อยู่เทิงหลังคาครับส่วนหนึ่งมันของมันหลาย เบสกับลังเอฟเฟก คุณนะอย่าง
เบียดนะเป็นตะลุว่าเบียด
ว่าเป็นตะลุดักแน่นติ๊กมัดอย่างดี มีหัวแต่ มีแมงติดเต็มลังเลย
โอ้หันโตจะเสียเบียดตลอดสองปัญหาครับเลย
จัง ไปเซตเอา ครับ เมื่อกี้ก็ไปรับจานที่มาจากบ้านครับ รับมาแต่เฮียน แม่บ้านว่าไปหลายๆมือเลยวะ
ว้าย
<laughs> สาวเซเว่นครับกำลัง ทำความสะอาดกัน ตอนนี้ก็รอจานเน็กครับ โอ้ซื้อโดนแทนมันเหมาเซเว่นแล้วบ่นะ คลิปนี้ก็สิลงไว้ประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ FC พี่เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์ทั้งหลายครับมาขอบคุณแม่ๆครับที่ หลายๆคนครับที่คอยกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ก็ ดีใจครับดีใจหลาย มีความสุขในการทำคลิปครับลงไปอาจจะบ่คนเบิ่งบ่ได้หลายนะครับแต่ว่าก็มีความสุขมีคนมากดไลค์กดถูกใจกดคอมเมนต์ก็ทำนี่ก็มีความสุขแล้วครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนครับอันนี้ก็ถ่ายเซเว่นไปเท่านี้แหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวสิลงไว้มื้ออื่นก็สิถ่ายอีกคลิปนึงยาวๆให้เบิ่งตอนอยู่สำนักงานไทยอาจารย์สร้าง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ